เปรียบเทียบกรงกันบ้างดีกว่าครับ อันนี้ผมจะตอบในฐานะของผู้เลี้ยงนะ โดยถ้าเป็นผู้เลี้ยงอันไหนดีกว่า ผมขอตอบเลยว่าอันล่างทำไมเหรอ เดี๋ยวผมบอกเป็นข้อๆนะครับ ก็คือเอ่อเอาว่าข้อเสียก่อน ราคาอันนี้จะแพงกว่า โอเคนะ อันนี้จะแพงกว่านี้ นั่นคือข้อเสีย แต่ที่เหลือดีกว่าหมดเลย โอเค เดี๋ยวเรามาคุยกันครับ อันดับแรกที่ผมชอบจริงๆเนี่ยก็คือตรงนี้ประตู เพื่อนๆลองสังเกตดูนะ เวลาที่เราเลี้ยงน้องอะครับ เราก็ต้องเอามือล้วงเข้าไปถูกไหมเนี่ยคือมันเข้าได้เต็ม มันอยู่ที่ตรงกลางไง ที่เหลือเราจะเอามือซ้ายหรือมือขวาก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่ว่าถ้าเป็นอันนี้ครับ คุณลองดูเทียบประตูนะ ผมจะเอาคืบของผมอ่ะเอาเป็นอันนี้ดีกว่า เดี๋ยวขอเป็นขวดน้ำครับ เพื่อนๆจะได้รู้ขนาดของประตูนะ ขวดน้ำหนึ่งลิตรนะครับ นี่ เห็นไหม อันนี้นะขวดน้ำหนึ่งลิตรนะ จะได้เห็นขนาดนะครับ ส่วนอันนี้ครับ ห่างกันเพียบเลย อันนั้นอ่ะ อันนั้นคือประมาณนี้เลยครับ เนี่ยอันล่างเนี่ยประมาณนี้เลย ดังนั้นอยากให้เห็นถึงทางเข้าก่อนนะครับ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้เวลาหยิบจับมันได้แค่ด้านเดียว เห็นไหม เราใช้มือขวา ถ้าคนถนัดซ้ายก็โอเค คนถนัดขวาจะอย่างนี้เหรอฮะ <laughs> คือมันก็ไม่ได้ใช่ไหมล่ะ แล้วตอนที่หยิบน้องอาจจะมีวิ่งหนีด้วย มันเลยค่อนข้างที่จะลำบาก แต่ถามว่าอันเนี้ยมันเป็นข้อดีกว่าตรงไหน ก็คือในส่วนของด้านบนครับ อันนี้ต้องเอาให้ดูทั้งสองอันนะ เพราะว่าจะได้เห็นภาพ ไอ้ด้านบนเนี่ยเวลาเปิดมันเปิดโอเพนหมดเลย นี่คือข้อดีของกรงนี้นะ ดังนั้นเนี่ยเวลาใช้ข้างหน้าผมไม่แนะนำ ข้างบนจะใช่เลยนะครับ เนี่ยเปิดกว้างอย่างนี้เลยครับ เวลาหยิบก็ใช่ไหมล่ะ สะดวกได้เลยนะครับ ดังนั้นถ้าใครใช้กรงนี้ผมแนะนำว่าเอาอยู่บนสุดเสมอ เพราะด้านหน้าไม่ได้ใช้เลยครับ ส่วนอันด้านล่างครับเป็นยังไงบ้าง ด้านบนเนี่ยมันไม่ได้เปิดโอเพนหมด แต่มันกว้างเท่ากับอันนี้ครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็หยิบอย่างนี้ได้เลยเหมือนกัน <laughs> เออ นั่นแหละ ส่วนที่เหลือเนี่ยมันก็อยู่ที่เพื่อนๆชอบแล้วกันครับว่าแบบไหนดีกว่า โดยยังไงผมตอบจากผู้เลี้ยงจริงๆ ถ้าแบบเราเลี้ยงเป็นระยะยาว แบบเนี้ยตอบโจทย์กว่า เนื่องจากว่ามันหยิบจับอะไรทุกอย่างอ่ะ มันค่อนข้างที่จะสะดวกกว่า อันนั้นคือข้อแรกนะ ก็คือในส่วนของตะแกรงนะครับ อันดับต่อมาที่ผมจะคุยเนี่ยก็คือในส่วนของความสูงของถาดครับ เพื่อนๆเห็นความสูงไหมครับ ตรงนี้อยู่ เก้าจุดห้า เก้าจุดห้า สิบห้า เซน โอเคป่ะ มันห่างกันนะ โอเค เทียบจากขวดน้ำเหมือนเดิมครับ เก้าจุดห้า ก็คือประมาณนี้ ยังไม่ครึ่งขวดน้ำนะ ยัง ยังไม่ครึ่งนะ ถ้าเราเทียบกับอันล่างครับ เมื่อกี้เท่านี้ เห็นป่ะ เกินครึ่งขวดน้ำด้วย มันห่างกันประมาณนี้ครับ ความสูง ชัดเจนนะ ชัดเจนนะ ดังนั้นเนี่ยมันดีกว่ายังไง ก็คือว่าในตอนที่เราเลี้ยงแกสบี้เนาะ แล้วแกสบี้เนี่ยอึอยู่แล้ว พออึเสร็จมันชอบวิ่ง ตอนมันตกใจ พอมันวิ่งปุ๊บ อึจะออกมาข้างนอก ยิ่งสูงยิ่งดีครับ เพราะว่าจะกันอึส่วนนั้นนั่นแหละ เราจะไม่ได้บอกว่าเพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันมีข้อดีและข้อเสียเนาะ แต่อย่างอันเนี้ยชัดเจนว่าแพงกว่าแน่นอน ขั้นต่ำสองร้อยสามร้อย ก็คือเกือบเท่าตัวแล้วแหละ